เอาละครับผมมาอยู่ในส่วนของ Meme Farming นะครับผมมันก็มี quest ใหม่ออกมานะครับผมก็คือ quest แชร์นะครับผมสำหรับใครที่เอาไปแชร์นะรีบไปแชร์ซะนะครับผมแล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับผมที่เป็นส่วนของสติกเกอร์นะครับผมของ Line Link นะครับผมก็สามารถเข้าไปได้นะครับผมนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่เป็นสังคมคนไทยนะครับผมและมีโอกาสอันดีนะครับผมอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับของ Binance นะครับผมก็คือเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึงนะครับผมแป๊บหนึ่งนะ Binance มีตัวของฟาร์มนะครับผม แป๊บนึงนะขอล็อกอินก่อน จืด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 โอเค ไม่เก็บอะไรไว้สักบาทนะฮะ ไปที่ตัว Earn นะครับผมแล้วก็จะมีไม่ใช่ Earn เดอะไรวะเดี๋ยวนะ ไม่ได้เข้านานจนลืมแล้วเนี่ย อันนั้นอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ Fan Token NFT YT อ๋อ Launchpad ไปที่ Launchpad นะครับผม Launchpad จะมีตัวนี่ครับ Meme Farming นะครับผม29 วันนะครับคุณสามารถ stake อะไรก็ได้นะครับผม BNB Pool นะครับผมTUSD นะ FD USD นะครับผมซึ่งถ้าเรามองถึงความเป็นจริงนะครับผม FD USD ค่อนข้างที่จะมีโอกาสขาดทุนเยอะกว่า TUSD นะครับผมโดยมูลค่าทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 1,380 ล้านนะครับผมก็ค่อนข้างระดับหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็มีตัว Farming ตัวหนึ่งนะครับผมอีก 2 วันซึ่งจริงๆแล้ว Farming ตัวอีก 2 วันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเก็บไว้นะครับผมก็ Farming ตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับผมที่คุณจะลองหรือไม่ลองก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือ Stake นะครับผม BNB Pool ก็คือใส่ BNB เข้าไปใน Pool นะครับผมจบขั้นตอนไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม30 วันนะครับผมคุณมีโอกาสลุ้นรับ Maximum นะครับผมก็คือ 153,000 นะครับผมมีมนะครับผม มีโอกาสที่จะขายได้ก่อนด้วยนะครับก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ลดหลั่นกันไปนะ 19,000 นะครับผมอันนี้ 19,000 ลดหลั่นกันไปนะครับผม BNB ค่อนข้างเยอะกว่านะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาสะโดยโดยอย่างนี้ก็กดซื้อไปนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ราคาอยู่ที่มา227 ดอลลาร์นะครับผมถ้าคิดว่าคุ้มค่าก็ลองครับผมแต่สำหรับผมผมมองว่า BNB ไม่ค่อยคุ้มค่านะครับผมถ้าจะลงไปนะครับผมหาเหรียญเป็น stable coin น่าจะคุ้มค่ากว่านะครับผมอันนี้ประมาณนี้คร่าวๆครับสำหรับ meme coin นะครับผมสำหรับใครที่อยากไปฟาร์มนะครับผมก็ตัดสินใจตัวเองด้วยนะครับผมว่านั่นคือเงินของท่านนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับอ้อเดี๋ยวก่อนอย่าลืม ก่อนจากกันไปนะครับผมนี่คือตัว meme farming นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเลขไว้ให้นะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะมาลองเล่นนะครับผมก็เชื่อมต่อผ่าน Twitter นะครับผมปกตินะครับผมแล้วก็ follow นะครับ อ้างอิงเพื่อนอ้างอิงเพื่อนนี่ต้องใช้ตัวเลขนะครับผมซึ่งคุณจะได้รับฟรีๆไปเลยนะครับผม690นะครับผมสกอร์นะครับผมตอนนี้สกอร์ผมอยู่ที่ 12,000 นะครับผม เข้าใจว่าสกอร์ 12,000 นี่น่าจะไม่ใช่ ไม่คิดว่าเป็นเหรียญนะครับผมคิดอย่างนั้นนะแต่ถ้าเป็นเหรียญก็ ใช้ได้อยู่นะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ